ฮัลโหลจะมาแจ้งข่าวสารเห็ดหอมและถั่วลันเตาหวานนำเข้า สั่งกันหรือยังจะหมดเวลาสั่งแล้วนะ อันนี้ห่อใหญ่ แล้วก็มีห่อเล็ก เลือกเอาเลยจะสั่งแบบไหน หรือจะสั่งผักอบกรอบนำเข้า เหลือเวลาไม่กี่วันแล้วให้รีบสั่งนะ เพราะว่ามันเป็นของนำเข้า ไม่ได้มีรับออเดอร์บ่อยๆ หลายๆ เดือนจะมีหนึ่งที ถ้าเกิดว่าจะกินให้รีบสั่ง เรามีสต็อกไว้สุดพลังมาก ผักอบกรอบนำเข้า เลือกจะเลือกเองตามที่จะชอบว่ามันอร่อย และทุกคนก็ชอบเหมือนกันจากรอบที่แล้ว ทุกคนก็กรี๊ดกร๊าดมาก มีแรดิสสีเขียว สีม่วง มันหวานแครอทกระเจี๊ยบ เป็นของที่เล่นที่แบบดีต่อใจ คือแบบอ้วนน้อย แล้วก็ปรุงแต่งน้อยมากๆ กระปุกหนึ่งคือปรุงแต่งประมาณแบบไม่ถึง 1%อะเด็กก็กินได้ ใครไม่ชอบกินผัก กินได้ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นผัก แต่ว่ามันเหมือนของขบเคี้ยวกินเล่นมากกว่า ใกล้จะหมดโควต้าในการสั่งละ เพราะว่า รอบนี้จะได้แค่400กระปุก น่าจะใกล้จะหมดแล้วหรือหมดแล้วไม่รู้ ยังไงทักไปหาเจ๊กวางหรือเฮียโบ๊ทนะจ๊ะ @bnk ทุย @bknk13 หรือ bknk13 มีแอดกับไม่มีแอดหรือจะสั่งในเพจอร่อยบีคอนก็ได้ เดี๋ยวตัวถั่วลันเตาหวาน เห็ดหอม อุ้ย ถ้าเกิดว่าได้ของไปแล้วแนะนำให้ทุกคนเก็บไว้ในตู้เย็นจะดีมาก มันจะคงสภาพความอร่อยกรอบไว้ดีที่สุดเลย กระปุกหนึ่งใหญ่แบบนี้เลย เป็นสินค้านำเข้า ไม่ใช่สินค้าของไทยนะคะ ถ้าคนเคยกินจะรู้ว่ามันต่างกัน อันนี้มันจะมันน้อยมาก แห้งกริบแล้วก็ปรุงแต่งน้อย จริงๆยังไม่ได้ปรุงแต่งเลย มีแค่กระเจี๊ยบอย่างเดียวที่ปรุงแต่ง 1% แต่มันเอามารวมกัน5อย่าง มันก็คือน้อยมากๆ อร่อยมากเพลินมาก รอบที่แล้วคือออเดอร์ถล่มทลายแบบกระจัดกระจายจนได้ร้องมาถึงอีกรอบหนึ่งรอบนี้ และโชคดีตรงที่ว่าได้แบบเปิดรับออเดอร์เร็วหน่อยเพราะมันจะตรุษจีน เขาจะหยุดเขาเลยให้ออเดอร์ก่อน1 เดือน ไม่งั้นต้องรออีกเดือนหนึ่งถ้ารอบหน้าก็คือน่าจะอีกนานอะสั่งให้ทันนะจ๊ะไปก่อนมาบอกแค่นี้แหละเพราะว่า Facebook ปิดกัน เดี๋ยวเผื่อไม่เห็นแล้วจะมากรีดร้องกันที่หลัง ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เราต้องสั่งเขาทำตามออเดอร์ ฉะนั้นจะไม่มีขายทั่วไปนะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย